ตอนนี้นะคะไหนๆมาบ้านป้าจิ๋มทั้งทีปกติเราก็จะมาเอกเขนกนั่งคุยนั่งทานนั่งเล่น
ใช่ ใช่
แต่ว่าวันนี้เนี่ยป้าจิ๋มก็ชวนบอกว่ามาทำแมสผ้า ซึ่งแบบผ้าก็สีสวยงามสไตล์ป้าจิ๋มอะ
ใช่
คือจะไม่มาส้มแบบว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยจะไม่
มันจะได้ใส่ได้กับเสื้อผ้าหลายๆสี
อ๋อมันสีมันจะได้ไม่แป๊ด
ค่ะ
ไม่แปรโดด
โดดนะคะ
เออดีเนาะประโยชน์เนาะสวย
ใส่ได้กับหลายๆ แต่ชอบหนูชอบตรงเนี้ยอันนี้เขาสีเนี่ยได้เขาสีแบบเดียวกันเดะแบบเดะ
อ้าว ก็ต้องหาได้ให้สีเดียวกับผ้า
แต่บางทีเราไม่เดะขนาดนี้ไงมันไม่นี่มันเดะมากเนี่ยเดะแบบเป็นสีเดียว่กันเลย
ไม่เออ ใช
อันนี้นี่คือมันทำยากไหมคะเนี่ย
นี่ไงเขามีแบบ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง pattern มี
อ๋อ เราแค่เอา
ให้โยอธิบาย
pattern
เราเอา
เลย
pattern อันนี้ไปทาบใช่ไหมแม่
มี pattern
ใช่ทาบกับผ้า
ใช่ค่ะ
เป็นแบบคือแบบขนาดที่เราต้องการกรรไกรไม่มี
ค่ะแล้วเราก็ตัด ปกติเนี่ยเราทำเองอยู่แล้วด้วยปะคะ
เราไม่ได้ทำเองแต่ว่าเราจะต้องใช้หน้ากากเนี่ยไปอีกนานมากแล้วเราก็นึกว่า
ก็ฉันมัวแต่
เราจะทำอะไรถ้าอยู่ว่างๆเราก็วันนั้นนั่งนั่งเล่นอยู่แล้วเห็นไอ้เนี่ยเราก็เอ๊ะเราต้องอยู่กับเขานานมากเลยแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องอยู่ไปอีกนานเท่าไหร่
แล้วเราจะต้องซื้อไปอีกนานแค่ไหน
แล้วก็ต้องซื้อมา เรามีเวลาว่างๆเรามาลองนั่งทำกันดูไหมเผื่อเราจะ save ได้แล้วก็เอาไป่ช่วยคนอื่นก็ได้พูดถึง
ใช่ อืม ใช จริงๆอ่ะมันลดขยะได้ด้วยนะมันจะได้มันใช้แล้วเอามาซักใหม่ได้ฆ่าเชื้อ
เยอะใช่ใช่
คือสมัยนี้บางทีที่เขาบอกให้ทำใช้หน้ากากสองชั้นบางทีเราก็ชั้นนอกเป็นอย่างนี้ชั้นในเราเป็นอย่างนี้เราก็แบบว่าอันเนี้ยเก็บไว้ได้แล้วเราก็ทิ้งไอ้ตัวที่มัน
เก็บไว้ได้ ทิ้งข้างใน
ข้างเนาะไปเราก็จะได้
ทิ้งข้างในไป
save เงินเราด้วย อ๋อแล้วเขาก็ไอ้สายอ่ะเขาก็ทำเป็นแบบนี
ใช่เสร็จแล้ว
้ เพื่อให้เราเลื่อนได้
อันนั้นสายที่สำหรับคล้องหูค่ะ
นี่ไงเขามีตัวอย่างให้ดู
นี่น้องขวัญอันนี้ตัวอย่างเสร็จละ
อ๋ออันนี้คือตัวอย่างแบบ
เออ
ที่แบบ
ที่ เขาเย็บแล้วเรียบร้อยคือถ้าไม่มีจักรก็ไม่เป็นไรนะใช้มือ
เรียบร้อย
ใช้
ใช้
ได้
มือ
มือใช้มือ
อันนี้ก็ขยับไซส์ได้ตาม
ความกว้างแคบของหน้าเราอ่ะอันนี้เป็นอันนี้นะคะเป็น pattern ของตัวนอกอันนี้คือตัวในแล้วก็เอาผ้าวางแล้วก็ตัดไปเราก็ต้องรู้ว่าอันไหนทำแล้วก็จะรู้ว่าอันไหนตัวในตัวนอก
อันนี้สมมติเป็นผืนผ้าเราก็วางแล้วก็
ไม่ได้ต้องวาดด้วยค่ะ
อ๋อว่า
ว่า
อันนึงอะแม่เราทำนานไหมอะใช้เวลากี่
ก็แล้วแต่บางคนทำงานช้าก็ช้าบางคนทำเร็วก็เร็ว
ถ้า ถ้าเวลานะ
ขึ้นเร็วช้านี่กี่
แค่
เราได้คำตอบไหมเนี่ย
ชั่วโมงครึ่งถ้าเผื่อนั่นนะ
อ๋อ ถ้าเผื่อเร็ว
ค่ะเพราะเราก็จะเย็บตามแนวอันเนี้ยไป
คือเนี่ย
ๆค่ะ
พอมาถึงจุดหนึ่งเราก็เว้นไว้สำหรับกลับหน้า
เย็บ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 แล้วก็เหลือตรงไว้แล้วกลับ
ค่ะ สำหรับพลิกอ่ะพลิกกลับ
ค่ะ
เนี่ยแล้วก็ค่ะ
อันนี้นะคะครึ่งอันนี้คือครึ่งครึ่งอย่างนี้นะคะนึกออกเขาจะนึกออกไหมจะต้องตัดอย่างเงี้ย 2ชิ้นตัวไหน
อ๋อ แล้วก็มาเย็บติดกันเย็บติดกันตรงนี้ครับ
ตัวไหนก็จะ 2 ชิ้น เนี่ยเห็นไหมก็มีตัวจุดประมันก็จะเป็นอย่างนี้ปูดออกมาอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่แบนแต่ปิดจมูกไม่ใช่อันนี้มันสำหรับให้มีอากาศ
ได้มีที่พื้นที่
สรุปก็คือ1อันเนี่ยตัดไอ้นี่2ชิ้นอันนี้2ชิ้น
เรามีวิธีเลือกผ้าไหมคะว่าเราควรจะใช้ผ้าชนิดไหน
ควรจะใช้ผ้าที่เป็นผ้าฝ้าย
ใช่ใช่
ที่มันมีลมเข้าลมระบายได้ ถ้าเป็นพวกผ้าไนล่อนพวกผ้าอะไรมันจะหายใจไม่ไหว
ไม่ออกหลายๆคนบอกว่าเรา pattern อันเนี้ยจะไปหาที่ไหนเราจะไงเราทำเองหรือ
จริงๆแล้วเราใส่แมสอยู่ทุกวันอยู่แล้ว เราเอาอันที่เราใส่อยู่เนี่ยค่ะ
เป็นแบบ
อันไหนที่
วัด
ก็ได้
พอดีอันไหนที่พอดีเราก็
เลย
เป็นแบบ
ชอบอันนี้ เอาอันนี้มาตั้งกับกระดาษ ลากให้เป็นตามตัวเขาเสร็จ
ง่ายสุด
ไม่ยากเลย
เขาก็ตัดอย่างที่แม่บอกเนี่ยเย็บตรงกลางเนี่ยที่นอกก็เย็บตรงกลางก่อนประกบเอาไอ้ตัวในเนี่ยตัวที่จะเป็นไส้ในเนี่ยอยู่ข้างในเนี่ยแค่2ชิ้นแล้วเอา2อันที่นอกเนี่ยประกบเอาไว้แล้วก็เนี่ยกึงผ้าไว้แล้วมันจะมีเราลูกกลิ้งให้เป็นรอยเป็นแนวที่เราจะเย็บอ่ะใช้เข็มหมุด
นี่รอยจุดปะรอยจุดปะจุดปะ
ใช้ เข็มหมุดตรึงเอาไว้ เข็มหมุดเวลาใส่แมสเนี่ยพูดไปพูด
นี่ก็คือเราตรึงเนี่ยเราที่เราปักเข็มนี่เราตรึงผ้า
ตรึงแล้วตรึงแล้ว
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาเย็บไปตามแนวตามเส้นที่เรา
เส้น ตามเส้นปลัก
ก็เย็บมือไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ประ ใช่แล้วค่ะตรงนี้อย่าพึ่งนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีไปพลิกออกมาแล้วเอา
อ๋อเราต้องมีอัน
จ้ะ
ตรงไอ้ที่ใส่หูเนี่ย
คือเราเว้นตรงนี้ไว้ก่อนเพราะว่าเราต้องใส่
ใส่เข้าไปใช่ใช่ช้าหรือจะเร็วบางคนทำงานเร็วก็ไปเร็วๆๆแต่ว่าถ้าคนที่ก็ประณีตหน่อยนะก็จะช้าแต่ฝีเข็มเขาจะสวยมาก
ต้องใส่หู
อืม
อย่างแม่นี่ใช้เวลากี่วัน
ก็น่าจะสัก2-3 ชั่วโมง
เน่
แต่ถ้าเป็นอาติ๋วทำ3 เดือน
จริงเป็นหนูก็เหมือนกัน
Okay. Yeah.
ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนก็น่าจะทำได้ไม่ยากถือว่าไม่ยากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ไม่ยากเลย
มีเศษผ้าเหลือใช้เนอะเราก็เอามาใช้ได้
ใช่ ข้างหน้าสีข้างหลังสีก็ยังได้
ก็ได้โอ้แล้วแต่เราเพราะว่ามันใช้ผ้าไม่เยอะเลยผ้านิดเดียวไม่ต้องไปซื้อใหม่
ใช่ค่ะเศษผ้าในบ้าน
นะคะก็เชื่อว่าเป็นกิจกรรมที่แบบทุกคนน่าจะทำได้ไม่ยาก
ค่ะ ไม่ยากค่ะลูกค่ะ
ไม่ยากนะคะเราก็จริงๆแล้วอ่ะก็ตามใจชอบเลยอยากได้เศษผ้าอะไรสีไหนยังไงจะตามชุดตามอะไรก็ได้หมดเลยนะคะแล้วก็ได้ใช้งานแน่ๆแน่ๆสำหรับช่วงนี้เพราะเรา
ค่ะ ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่รู้เลยว่าเราจะต้องใช้แมสอะ
ต้องอยู่เขาค่ะ
อีกนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้
จริงแม้ว่าเราจะไม่อยากอยู่แบบ
อันนี้ใช่แล้ว ใช่
ค่ะ
นี้แต่มันก็ต้องแล้วก็บางทีทำไปเป็นของขวัญเพื่อนไป
ใช่
ค่ะ
เป็นแบบทุกคนก็ได้ใช้แน่น่อนเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้สำหรับวันนี้แล้วก็เป็นการใช้เวลาว่างหลายคนบ่นว่าแบบว่าโอ้เนี่ยแบบทำไม่เป็นก็ลองทำได้
ใช ค่ะ ใช่ง่ายค่ะ
ง่ายๆนะคะเนี่ยแหละค่าเวลาได้อย่างดี
ค่ะ
เอาล่ะวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนแล้วกันแม่ๆก็นั่งเย็บอันนี้
ใช่ อย่าลืมสิ่งสำคัญ
อย่าลืมใช่ค่ะ กดไลค์
กดแชร์ Subscribe กระดิ่ง
กิ้งกิ้ง Mom and Me Story ไปแล้วค่ะ
ไปแล้วค่ะ